เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงสุรินทร์นำเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกจากอุโมงค์ทางลอดถนนสายปราสาทกาบเชิงที่ตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์หลังเกิดฝนตกหนักส่งผลให้น้ำไหลเข้าท่วมในอุโมงค์ค่ะรถไม่สามารถสัญจรได้ล่าสุดก็สามารถสูบน้ำออกจากอุโมงค์จนลดระดับลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ ชาวบ้านบางจรังบอกว่าหลังจากก่อสร้างถนนคอนกรีตและอุโมงค์ทางลอดให้ชาวบ้านใช้สัญจรแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุถนนคอนกรีตมีทางลอด 3-4 จุดแต่ละจุดก็มีช่องทางระบายน้ำแต่ว่าบริเวณทางลอดจุดนี้ไม่มีเส้นทางระบายน้ำค่ะทางลอดมีระดับพื้นผิวต่ำด้วยทำให้พอฝนตกลงมาจึงเกิดน้ำท่วมเป็นแบบนี้ประจำอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านแล้วก็นักเรียนด้วยนี่เป็นช่วงเวลาที่น้ำยังท่วมอยู่ภายในนะคะทำให้รถสัญจรค่ะก็พยายามที่จะลอดผ่านมาได้แล้วก็นักเรียนปรากฏว่าต้องถอดรองเท้าเดินลุยน้ำกันค่ะ